สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะสำหรับใครนะคะที่ต้องการรับเครื่องไปขายนะคะเหมียวก็มีบริการให้ด้วยนะคะ วันนี้มีลูกค้ามารับเองเลยนะคะ หน้าร้านนะคะร้อยตัวนะคะ วันนี้
ไปเจอแล้วยังร้านม่วง ครบแล้วพี่
วันนี้เราก็มาลงของนะคะ วันนี้ลงไปก่อนร้อยตัวนะ เออ เจ๊เหมียวเขาเต็มที่อยู่แล้วสต็อกแน่นๆนะคะ อันนี้ เออ
สำหรับใครที่ต้องการนะคะเหมียวมีบริการให้นะคะ ส่วนเรื่องราคารายละเอียดอะไรอะไรยังไงโทรมาถามได้เลยไลน์มาถามนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเหมียวจะทิ้งรายละเอียดไว้ที่ใต้คลิปอีกทีหนึ่งนะคะ ขายดีนะคะ ช่วงนี้กระทิงดำห้าแปดศูนย์ศูนย์นะคะ
เอาหกสิบแล้วครับ
ตอนนี้มีครบทุกสีเลยนะคะลูกค้า แดงเทา ดำเทา ส้มเทา เขียวดำนะคะ มีครบทุกสีเลย ห้าแปดศูนย์ศูนย์ ตอนนี้
สีแดงสาม สีแดงสามนะครับ แดงสามแล้วก็ดำสาม
เดี๋ยวเดี๋ยวไปดูอีกทีหนึ่งงงดูในนี้ในมือถือ
พี่น้อยมีเพจไหมนะคะ
นี่
ชื่ออะไรนะคะ เพจ
อ่ากระทิงดำห้าแปดศูนย์คือตรงเป๊ะเลยอ่ะอุ้ยหนูเดี๋ยวนะ
โอเค เข้าไปชมที่เพจนี้ก็ได้นะคะ กระทิงดำห้าแปดศูนย์ศูนย์นะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยว อ่าถ้างั้นชมเพจชมเพจเดี๋ยวแป๊บหนึ่งอืม เฮ้ยไหนวะ
วันนี้เอาเอาไปร้อยตัวใช่ไหมคะ
อืม
สีอะไรบ้างคะวันนี้ที่เอาไป
มีสีเขียว สีเขียว สีดำ สีเขียวใหม่ล่าสุด ห้าแปด อี นะคะ ตัวนั้น เออ ลงเยอะที่สุดเลยขายดีมาก แล้วก็มีสีเขียว เขียวมือจับเขียว ดำมือจับเขียวนะคะ ลงทุกสีค่ะ ลูกค้าอยากได้สีไหนมีครบทุกสี ตอนนี้มีหกสีนะคะ เดี๋ยวจะลงโฉมแต่ละตัวของอ่ากระทิงดำให้ดูนะคะ ว่าหน้าตาน่าใช้ตัวไหนก็เลือกซื้อได้เลยค่ะ เครื่องเหมือนกันทุกตัวนะคะ แต่อาจจะโฉมหน้าต่างกันเล็กน้อยค่ะ
โอเคค่ะ เดี๋ยวไปติดตามเพจของพี่เขาก็ได้นะคะ คนนี้เป็นตัวแทนของเหมียวเหมือนกันนะคะ
ส้มเอาไปสี่ก่อนเลยสอง
เหมาเหมาเลยนะคะ วันนี้ร้อยตัวนะคะ พี่บาสมีเพจไหมชื่ออะไร
ฮะ
พี่บาสมีเพจไหมคะ
เอ่อ
วันนี้ก็เป็นตัวแทนของเหมียวอีกเช่นเดียวกันนะคะ คุณบาสนะคะ พี่หรือพี่บาสมีช่อง
ช่าง
YouTube ด้วยเหมือนกันนะคะ
ช่างบาส น่าจะเปลี่ยนชื่อแล้ว
Modify
เป็นช่างบาส Modify แล้ว
โอเค โอเค
แล้วก็ เอ่อ B underscore S
ค่ะ
everything shop
ค่ะ ไปติดตามของพี่บาสคนนี้ก็ได้นะคะ
อันนี้เบอร์ไอเพจพี่เอง
สี่
ชื่อตรงตัวเลย
โอเค
เครื่องอ่าเครื่องตัดไม้กระทิงดำห้าแปดศูนย์ศูนย์รุ่นใหม่
อืม โอเค
อันนี้ติดตามได้ค่ะ
ค่ะ ลองเข้าไปติดตามก็ได้นะคะ อ่ะ วันนี้ชื่อเพจอะไรนะคะ มีเพจไหมนะคะ
มีมีครับเดี๋ยว
รวม มีเพจไหน
อ๋อไอตัวเนี้ยนะ ตัวเนี้ยสีแดง
ถ้าติดต่อเหมียวไม่ได้นะคะติดต่อตัวแทนของเหมียวก็ได้นะคะเดี๋ยวเหมียว
สีแดงมา
ฝากตัวแทน
นี่เลย
อันนี้ไปที่เพจนี้อีกเช่นเดียวกันนะคะอันนี้รวมเครื่องมือเกษตรการเอ่อรวมเครื่องมือการเกษตรนะคะอันนี้คนนี้มีทั้งตัดไม้นะคะเครื่องพ่นยาปั๊มพ่นยาของเบตเตอร์เลตทุกอย่างนะคะติดต่อคุณมอสได้เลยนะคะ เพจเครื่องมือรวมเกษตร รวมเครื่องมือการเกษตรนะคะเพจนี้ก็ได้นะคะ
โอ้วันนี้ลงของเยอะเลยค่ะ
ใครนะคะที่อยากเป็นตัวแทนหรืออยากจะรับไปขายนะคะเหมียวมีให้บริการนะคะติดต่อกันเข้ามาได้เลยค่ะ
อันนี้เตรียม เตรียมส่งนะคะ อันนี้เราลงของไว้เยอะเลยค่ะมีทุกสีนะคะตอนนี้มีหกสีมีสีดำอันนี้ดำนะแดงเดี๋ยวยังไงจะลงถุง
ฮัลโหลว่าไงเธอ อ่ะ มีเรียกอีกเขียว
หน้าของแต่ละตัวให้ดูตอนท้ายคลิปนะคะ
เราเลิกอยากเอาได้
ว่าแต่ละตัวแต่ละสีหน้าตาเป็นยังไงนะคะแล้วแต่ลูกค้าชอบนะแต่เครื่องเหมือน
เราจะได้ไม่ต้องถามว่ามีหรือไม่มียังไงเราก็มีอยู่แล้ว
อันนี้เป็นตัวแทนจากทางร้านเหมียวนะคะไป ติดตามกันได้นะคะไปใช้บริการกันได้วันนี้พี่บีนะคะเอาไปกระทิงดำนะคะห้าแปดศูนย์ศูนย์อย่างเดียวเลยนะคะร้อยตัวนะคะห้าแปดศูนย์ศูนย์นะคะ
เดี๋ยวมาเอาสีแดง
อย่างเดียวเลยแล้วก็นิวเวสไปหนึ่งตัวไปลองเทสนะคะแล้วก็สตินแท้หนึ่งตัวแล้วก็มิยาบิเขียวดำสองตัวนะคะ
แดงดำ
ยี่สิบห้าลัง อันนี้อีกเจ้าหนึ่งนะคะอันนี้จากพี่บาสนะคะหรือช่องช่างบาสโมดิฟายนะคะ ห้าสิบลังเบาๆนะคะเขียวใหม่นะคะ เขียวอี เขียวดำอย่างเดียวเลยแล้วพี่บาส เขียวดำ ก็ ห้าแปด อี เขียว อี นะคะ พี่บีขายดีๆขอบคุณมาก
ค่ะ
พี่บาสบ๊ายบายขอบคุณค่ะไปแล้วยัง
เดี๋ยวมาใหม่เดี๋ยวมาใหม่
เดี๋ยวกลับมาเอาไปส่งอีกบ้านหนึ่งอ่ะ
อันนี้ โอเคอันนี้นะคะมีช่อง YouTube เป็นของตัวเองนะคะพี่บาส
อีกประมาณห้าสิบตัวได้มั้ง
โอเคช่างบาสโมดิฟายนะคะไปติดตามกัน
เออถ้าซื้อจากร้านอื่นก็ถามแอดมินก่อนนะไม่ใช่ผมไม่ซ่อม
<laughs> มีบริการหลังการขายมีบริการซ่อมถึงที่นะคะ
ไม่ว่าจะซื้อมาจากที่ไหนนะครับโทรหาช่างบาสได้
<laughs>
<laughs> ช่างบาสซ่อมให้ทุกคนนะครับ ดูแลให้ทุกคนครับ
โอเค
มีคนนั่นมาเดี๋ยวโทรบอกนะ
อย่าลืมเดี๋ยวนะ
วันนั้น คนข้างในโทรมาหาเฮีย
อย่าลืมช่องของเจบีช็อปนะคะเจบีบริการเต็มที่ค่ะบ๊ายบาย
ซื้อมาจากที่อื่น ไอ้นี่ไม่รู้นึกว่าซื้อจากตัวเองขับรถไปซ่อม
ขอบคุณมากค่ะพี่น้อย
เถอะ
คนนี้นะคะเป็น ตัวแทนเหมียวอีกหนึ่งท่านนะคะผู้ทั้งอยู่เบื้องหลังของการแพ็ค การแพ็คส่งของของลูกค้านะคะไม่ว่าจะ แตกหักนะคะต้องคนนี้เลยนะคะ แล้วก็มีเพจเป็นของตัวเองนะคะแล้วก็จำหน่ายสินค้าของเหมียวด้วยนะคะคนนี้คือครบวงจรเลยนะคะไม่ว่าจะ ปั๊มเครื่อง ตัดไม้ปั่นไฟ ปั๊มสูบน้ำปั๊มหอยโข่งนะคะลูกค้าไปติดตามกันเดี๋ยวเหมียวขึ้นขึ้นช่องทางการติดต่อของตัวแทนของแต่ละท่านของเหมียวไว้ที่ใต้คลิปนะคะลูกค้าโอเคเดี๋ยวเหมียวพาไปดูก่อนว่ามีสีอะไรกันบ้างเผื่อใครสนใจ เอาไปขายนะคะ รุ่นห้าแปดศูนย์ศูนย์นะคะมีด้วยกันทั้งหมด หกสีนะคะเหมียวมีครบทุกสีเลยหกสีนะคะเดี๋ยวมาดูตัวแรกกันเลยค่ะเป็นตัว อันนี้ส้มเทานะคะเป็นรุ่น ห้าแปด อี นะคะสีส้มเทา ตัวต่อไปนะคะเป็น ห้าแปด เอ็ม นะคะสีเขียวเทานะคะในกล้องเหมียวมันจะออกสีฟ้าหน่อยนะคะแต่ของจริงมันจะเป็นสีเขียวนะคะ แล้วก็ ตัวนี้ ห้าแปด อี นะคะตัวใหม่ล่าสุดเลยนะคะเขียวดำนะคะขายดีมากนะคะตอนนี้นะคะเมื่อสักครู่เอาไปแล้วนะคะหกสิบตัวนะคะแล้วก็ ห้าแปด เอ็ม สีแดงเทานะคะตัวนี้ก็สวยมากค่ะเด่นมากค่ะลูกค้าเผื่อใครแบบ อยากได้สีแจ่มๆเด่นๆบ้างนะคะเบื่อเป็นสีดำสีเทาแล้วนะคะลองดูตัวนี้นะคะ ต่อมาเป็นสี ดำเทานะคะด้ามจับสีแดงนะคะกล่องเป็นสีเทาแบบนี้ค่ะแล้วก็สีดำเทาด้ามจับสีเขียวนะคะ มีครบทุกสี หกสีนะคะรุ่นห้าแปดศูนย์ศูนย์นะคะ มีครบเลยนะคะใครสนใจ ซื้อไปใช้งานก็ได้นะคะหรือจะรับไปจำหน่ายก็ได้เดี๋ยวมีพร้อมบริการค่ะ ขายดีนะคะ ปัญหาน้อยหาอะไรง่ายตัดไม้ใหญ่ได้ตัดไม้แข็งได้นะคะเครื่องแรงแต่ราคาไม่แรง โอเคสำหรับวันนี้เหมียวลาไปก่อนฝาก กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เหมียวด้วยนะคะสวัสดีค่ะ